เอาละเรามาเริ่มกินของที่มีโซเดียมกันก่อนละกัน <laughs> กัน
<laughs> เนี่ยเอาตัวนี้ลองตัวนี้ไหม
ห่าน หนังดีมากเนื้อนุ่ม
อืม
หนังแบบมีมันแทรกนิดๆกินแล้วแบบมันฉ่ำมันไม่แห้ง
นี่ใช่ ใช่แล้วที่สำคัญมันไม่มีกลิ่นทุกทีแบบหลายๆร้านมันจะกลิ่นมันจะแรงมากพวกนี้ใช่แต่ว่าอันนี้คือคลีนเลยฮะ
ใช่ใช่ใช่ มันจะมีกลิ่นสาบเนาะ อันนี้ไม่มีกลิ่นเลย ตัวซีอิ๊วเขาอ่ะมันจะมีความเค็มๆหวานๆแล้วก็ไม่ได้กลิ่นยาจีนแรงด้วยครับ
อืม ใช่
แล้วหนังเขาอ่ะเป็นแบบชั้นมันกำลังดี
ใช่ครับ
เหมือนเขาตุ๋นแล้วค่อยรีดรีดให้มันแบบไม่หนามาก ไม่มีแบบมันแย่ๆที่แบบบางทีกินห่านแล้วจะมี
อ่า มันจะรู้สึกอยาก
แต่อันนี้แบบทำมาดีมาก
กำลังดีเลย
อร่อยมากครับ
เดี๋ยวมาครับ
ดีมากลองกินเป็ดบ้างกินเป็ด
ลองเป็ดบ้างครับลองเป็ดบ้าง เป็นไงครับรสชาติเป็ดดีไหม ชอบอันไหนมากกว่าเป็ดหรือห่าน
มันคนละสไตล์นะเป็ดจะมีความแบบหนังจะหนากว่าแต่ก็อร่อยถ้าคนที่ชอบกินหนังนะผมว่าจะชอบเป็ดแต่ผมประทับใจห่านตรงที่ไม่มีกลิ่นเลยแล้วเนื้อนุ่มมากครับบางที่อ่ะเนื้อจะแห้งแล้วมัน
คนละ feel นะ อ่า อ่า ใช่มันแห้ง
ขอชิมไส้หน่อย
ใช่ อร่อยไหม
นี่ผมไม่เคยกินไส้ห่านมาก่อนนี่อร่อยนะมันจะนุ่มกว่าไส้เป็ดนะครับ
เนาะ เนี่ย ใช่
ทำเครื่องในดีมากครับไม่มีกลิ่นเหม็นคาว อร่อยอยากกินกับแบบพวกบะหมี่
นี่กับบะหมี่
อันนี้มีกลิ่นเขาเรียกว่าอะไรกลิ่นยาจีนนิดนึงมันจะซึมเข้าไปในตัวเนื้อเลยครับอร่อยมากอันนี้คือเป็ดตุ๋นมะนาวดอง ซุปอร่อยมากอ่ะหอมกลิ่นมะนาวดองชัดเจนเปรี้ยวนำแล้วก็ซุปแบบเชงเชงหอมหอมฟักก็ต้มมากำลังดีไม่เละจนเกินไปดอกไม้จีนหากินยากมาก ไม่ค่อยมีร้านไหนทำนะ ดอกไม้จีนอร่อยมาก ผมชอบ texture ของดอกไม้จีนคือมันจะมีทั้งความกรอบๆเหมือนกินผักแต่ว่าแบบมันจะมีความแบบเหมือนฟองเต้าหู้มากกว่ามันจะมีหนึบๆนิดนึงแล้วก็ไม่เหนียว อร่อยมากครับเบียร์โภชนา
เบียร์โภชนา
ร้านอาหารที่ลงท้ายด้วยโภชนามักจะอร่อยเสมอ
ได้